สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วในวันพุธในวันนี้ครับ คุณเคยทำอะไรซ้ำๆไหม ซ้ำๆหลายครั้ง ย้ำๆหลายครั้ง คุณเคยทำไหม การทำอะไรซ้ำๆหลายครั้งนั้น คุณจะชำนาญ คุณจะเก่งขึ้น ก็เหมือนกับเด็กนี่แหละ เดินไปสองสามเก้ากำลังหัดเดินนะ เดินไปสองเก้าสามเก้าก็ล้มแปะลงไป แล้วก็ลุกขึ้นมาอีก ก็เดินไปอีกเก้าสองเก้าสามเก้าก็ ล้มลงไปอีก แล้วก็ลุกขึ้นยืนอีก เด็กล้มทุกครั้ง ทำซ้ำใหม่ทุกครั้ง เด็กจะแข็งแกร่งขึ้น จะเก่งขึ้น นะอันนี้เด็กนะ ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ถ้าทำอะไรซ้ำๆอยู่นั้นหลายๆครั้ง แสดงว่าคุณมีความชำนาญ มีความเก่งขึ้น ก็เหมือนกับคุณล้มนี่แหละ ดำเนินธุรกิจไป ล้ม ลุกขึ้นมาทำใหม่ คุณก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิม ล้มอีกลุกขึ้นมาซ้ำใหม่ทำใหม่ คุณก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิม คุณแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ทุกครั้งที่คุณล้มลงไป คุณลุกขึ้นได้ยืน คุณแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าไปทำครั้งเดียวแล้วเลิกไป ไม่ใช่นะ ต้องทำซ้ำๆหลายๆครั้งก็ได้ เพราะการทำครั้งแรกนั้นอาจจะไม่ ได้มีความชำนาญอะไรเลย อาจจะล้มก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นการดำเนินธุรกิจการ ทำงานการ เรียนการอะไรก็แล้วแต่ ต้องทำซ้ำๆหลายครั้ง ก็เหมือนกับคุณอ่านหนังสือนี่แหละ อ่านครั้งเดียวคุณจะรู้เรื่องไหม อาจจะจำไม่ได้ไม่ได้เลย ถ้าคุณอ่านสองครั้งสามครั้ง หรือสี่ครั้งห้าครั้งครั้งไป คุณก็จะเก่งไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือก็เหมือนกัน การทำงานก็เหมือนกัน คุณต้องทำหลายๆครั้ง คุณอย่าไปทำครั้งแค่ครั้งเดียว แล้วเลิกไปเลยไม่ได้ เพราะฉะนั้น ทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ อันเดิมนั่นแหละ ก็เหมือนกับคุณ ขี่จักรยานนี่ใช่ไหมล่ะ ขี่จักรยานไปล้มปั๊บลงไป ขึ้นมาขับใหม่ขี่ใหม่ คุณล้มทุกครั้ง คุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้ง เพราะว่าคุณลุกขึ้นมาใหม่ทำใหม่นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าการทำซ้ำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ดีมากเลย แม้แต่สิ่งที่เรารู้แล้วก็ตาม เราทำบ่อยๆ มันก็ทำซ้ำบ่อยๆ มันก็เกิดความชำนาญขึ้นไป เพราะฉะนั้นการเรียนหนังสือ การทำงาน การอะไรก็แล้วแต่ อย่าไปทำเพียงแค่ครั้งเดียว ทำหลายๆครั้ง ทำบ่อยๆ คุณจะเกิดความชำนาญขึ้นนะ ก็เหมือนกับคุณอ่านหนังสือ คุณ เป็นช่างนี่แหละ คุณต้องทดลองหลายครั้ง ทำหลายครั้ง กว่าคุณจะชำนาญได้ เพราะฉะนั้นทำบ่อยๆ อย่าไปคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะคุณอยากชำนาญอะไร คุณอยากเก่งอะไร คุณต้องทำบ่อยๆ หัดทำสิ่งนั้นบ่อยๆ แล้วคุณจะเก่งไปเองนะ ขอขอฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ